สวัสดีครับ มาพบกับคันนี้นะครับ Kawasaki Ninja 650 นะครับ KRT รถจดทะเบียนปี 2017 ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 15,200 กว่ากิโลนะครับ คันนี้มีของแต่งนะครับ ชุดท่อ IXIL นะครับ ท้ายสั้น มียางหน้าหลังเป็น Pirelli Rosso 3 นะครับ รถสภาพสวยเลยนะครับ ลองฟังเสียงกันดูนะครับ รถสวยจากร้าน KP Pro Superbike ครับ